ก็เอามายัง ก็สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Mai Demi นะคะ เย่วันนี้เราจะมาเล่นตัวอะไรกันดี เออ วันนี้เราจะมาเล่น เอิมเจ้าดีกว่านะทุกคนเจ้า เพราะว่าตัวใหม่เนี่ยมันเหมือนจะเล่นยากมากเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเชิญก่อน แป๊บนึงค่ะ เชิญมาก่อนนะ เชิญเพื่อนมาก่อนอันนี้ไงเชิญแล้ว โอเคคือเอาเอาสรุปใครจะเชิญอ่ะเอาเอาเข้าไปก็ได้ เอาโอเค ก็วันนี้เราจะมาเล่นโหมดคู่กันนะคะ เออ โอเค เอาเอาช่วยดันแรงวันนี้นะคะ ก็คือ ก็คือเล่นนั่นแหละ <laughs> อะไรเนี่ย วันนี้มาเล่นเจ้าเวลานะนะ อืม ตัวใหม่เนี่ยมันก็ ก็เล่นง่ายอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันแบบ <laughs> มันยังไงก็ไม่รู้ สมมุติให้เลือกอะสมมุติเจ้าเวลากับคนทรยศ เอ้ยไม่ใช่เจ้าเวลากับคนทรยศดิ เออผู้อยู่รอดกับคนทรยศอะทุกคนจะเลือกอะไร เออ เอาดิทุกคนจะเลือกอะไรอะ <laughs> ทุกคนจะเลือกอะไร ระหว่าง ระหว่างคนทรยศกับผู้อยู่รอดอะทุกคนจะเลือกอะไร <laughs> แต่ว่าแบบเวลาผู้อยู่รอดโดนโหวตไปแล้วอะมันก็ไม่สามารถชนะได้ไม่ใช่หรือมันชนะได้มันไม่ มันชนะไม่ได้ไม่ใช่เหรอ แต่ไม่รู้นะ แต่คนทรยศพอโดนโหวตไปแล้วอะลูกเรือชนะ คนทรยศก็ชนะด้วยนะ เออเราบางทีเราเห็นนะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวลาผู้อยู่รอดโดนโหวตแล้วมันจะไม่ชนะกับลูกเรือใช่ไหม เออ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเค เจ้าเวลาค่ะ อ่าแนะนำนะคะ ให้เป็นปุ่มไม่ถ้าแบบอยากเร็วๆก็เอากระป๋องมาแล้วก็อัพเลเวลให้มันเพิ่มขึ้นนะคะ โอเค อัพเลเวลให้มันเพิ่มขึ้นเยอะๆนะ เดี๋ยวลืมอัพเนี่ย เอ่อแบ็คแจ็คนะคะ เรียบร้อย <laughs> แบ็คแจ็คเรียบร้อยเลยค่ะ โอเค เราไปทำ quest กันก่อนนะทำ quest เสร็จแล้ว ไปห้องคนขับค่ะ มีสีส้มตามว้าสีส้ม ยา ยานะทำ quest ก่อนแล้วค่อยดื่มกระป๋องดีกว่า เร็วๆเร็วๆทำ quest ช้าจังวะเนี่ย โอ้ quest ช้าจังวะ กดกดกดเออย้อนไปเลย <laughs> ย้อนไปเลยนะคะ พอได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนฆ่ากัน โอเค ทุกคนดูเน็ต โอ้โห เน็ต ไม่ ไม่ อย่า ช่วยด้วย เดินช้า โอ้ย กินก่อน โอ้โห ย้อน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  ย้อน ย้อนเลย ทำ quest มีศพป่ะเนี่ย มีหมอไหม มีอะไรไหมเนี่ย ไม่ได้ดูบทเลยนะคะ รีบทำ quest ก่อน ชึบ มีหมอค่ะ ย้อนไปเลย <laughs> สายเร็วนะคะ ย้อน เออ ไปย้อน อะไรนะ มีใครเข้าห้องนี้เปล่า เมื่อกี้เห็นอยู่นะ ใช่ไหมหรือไม่ใช่วะ ไม่น่าใช่ <laughs> นี่ไง สีขาว อยู่กับสีขาวนะคะ โอเค เออ เฮ้ย ไปทำ quest นู่นดีกว่าไปนู่นนู่นนู่นเร็ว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 ไปไปห้องคนขับนะครับ มีเหรอ วิก็จะบ้าตาย มีคนตายหรือเปล่าเนี่ยทำไมแบบ ทำไมแบบอันนี้จังเลยอ่ะ ตกใจเลยไม่มีคนกดเลยนะคะ อ่ะ เปิด เปิดไมค์นะคะ
แล้ว ตายคือตอนย้อนเวลาตอนแรกอะตอนไฟดับตอนเกมอะตอนสีแดงอยู่ท่ออะจะไฟดับนะ ตอนย้อนเวลาอะเออเหมือนสีแดงอะมันเห็นสีฟ้าฟ้า
ฮะ
ท่ออะ
ฮะ
มาอยู่ท่อแล้วแดงก็มาจากทางนั้น
แดงไม่ได้โดด
แล้วก็เมื่อกี้เห็นขาวโดดท่ออีก
ไม่ได้โดด
ไม่แน่ใจว่า เปล่านะเพราะว่าเดินมาจากทางท่อตอนที่
อะไร
ที่เออย้อนตอนนั้นอะ
แดงไม่ได้โดด
ย้อนเสร็จแล้วก็เราเดินมาทางโรงอาหารแล้วขาวโดดท่ออะ
แดงโดด
แดงกับขาวนี่แหละเป็น ตัวหนึ่งแหละเออ
เอ้า อะไรอ่ะ
เดี๋ยวบอกแค่นี้นะมีแบ็คแจ็คเลยไหม
นักสืบไม่เจอศพขาวก็มุดเอ้า
ขาวเป็นตัวกลาง
ไม่
ไอ้ขาวเป็นอันนี้นะแบ็คแจ็ค
ได้มุด ไม่ได้มุดค่ะทุกคน
ไอ้แบ็คแจ็คอะ
พิมพ์ผิด
ไอ้ขาวมันเป็นโจ๊ก เดาแม่งไปดิ
ไม่ได้มุด
แล้วไอ้ขาวมันโวยผมทำไมเนี่ย
ทำ quest ไม่ได้มุด ทุกคนทำ quest ทำ quest
บอก นี่ มา
เห็นมีคนอยู่ตรงท่อไม่ได้
อ่ะเนี่ย คนโหวตสีน้ำเงิน คุณจะโบยทำไม
ทำ quest
เออ
มั่วและไม่ได้มุดค่ะทุกคน เราไม่ได้มุด
ผมได้ส่งจอ
เอา
แล้วน้ำเงินมันปาดผมด้วย เออโหวตมา
ไม่ได้มุดจริงๆเรา อมขออภัยค่ะเราไม่ได้มุดจริงๆค่ะทุกคนอ้าวแตกแล้วแบ็คแจ็ค ไม่รู้ว่า ไม่รู้แบ็คแจ็คเดาหรือว่าน้ำเงินเดาอ้าวโอเคโหวตไปแล้ว เราไม่ได้มุดจริงๆค่ะทุกคนเรายังเป็นคนดีช่วยกันทำ quest อยู่ โอ้โหเอาแล้วแดงโดนแล้วแหละ <laughs> แดงโดนแล้ว โอเคมันมาทำ quest กัน นะคะ ไปที่ห้องศูนย์สื่อสารค่ะ เอ้ยเอ้ยอย่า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  ทำเลยเอาอ๋อทำแล้วค่ะ เราไม่ได้มุดจริงๆหรือเพื่อนเราโดนสะกดไปแล้ว ไม่ได้สะกดมันยังทำ quest กันอยู่เลยไม่ใช่หรอ เออ ยังทำ quest กันอยู่เลยไม่ใช่หรอ โดนสะกดได้ไงวะนะ ย้อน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 เอา what อะไรอ่ะ
เย้ขอบคุณมากเลยก็
เอ้า นั่นไง
เฮียกูกะจะปาดให้กูแล้วบอกว่าไอ้ ไอ้มิ้นค่ะ
โอ้โห แล้วใครเป็นฆาตกรนะ
ดีมากเลยเนาะ
ใครเป็นฆาตกรโอ้น้ำเงินนั่นไง
ย้ายให้
น้ำเงิน โอ้โห โอเค ไม่เป็นไรไปเอาใหม่ไปไปไป เราไม่ได้เล่นแบบอันนี้เลยนะ เว็บเดี๋ยวไปอัพแป๊บหนึ่งนะคะ อืม อัพอันนี้นะคะ อัพอุปกรณ์เสริมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า โอ้โห ไม่มี เกิดไป เกิดไป ดูดี ไม่มีเลยอะ เอ้าโอ้โห อะไรเนี่ย ดูดูค่ะทุกคนนะคะ ไม่ได้อัพเลย โอ้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปใหม่ไปใหม่ มันนึกว่ามันมีอัพอีก เอ้า โอเค ไม่น่าจะมาเล่นแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าเล่นหรือเปล่านะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน โอเค งั้นเราต้องเล่นคนเดียวแล้วล่ะค่ะ ก็คือมันที่มันอัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะคะ เข้าสู่ระบบรับของต่างๆนะคะ รับของไปค่ะ รับไป เมื่อวานไม่ได้เข้ามา โอเค มันมีอย่างหนึ่งที่เราเห็นน่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันมีมานานแล้วหรือเปล่า อันนี้เพิ่งเข้ามาเลยค่ะ อันนี้ อันนี้เลย จันฉาย โอ้ย โดนนัดแปดร้อยพอดีเลย โอ้โห อ่ะ ไปที่กล่องนะคะ กล่องอันนี้ มันจะมีให้ข้ามอยู่ ไม่ใช่ใช้คูปองสิ มันจะมีให้ข้ามอยู่บนนะคะ เออ ให้ได้เปิดเร็วขึ้นเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบายแล้ว